เลวีนิติ บทที่ สิบสอง การชำระผู้หญิงหลังคลอดบุตร พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าถ้าหญิงคนใดตั้งครรภ์และคลอดบุตรเป็นชายนางต้องเป็นมลทินไปเจ็ดวันนางจะเป็นมลทินอย่างเดียวกับเวลาที่เป็นมลทินเมื่อมีประจำเดือนในวันที่แปดให้ตัดหนังปลายองคชาตของเด็กนั้นเพื่อเข้าสุนัตให้นางคอยอยู่อีกสามสิบสามวันเพื่อชำระโลหิตของนางห้ามนางแตะต้องของบริสุทธิ์ใดๆหรือเข้าไปในสถานนมัสการจนกว่าจะครบวันชำระของนางแต่ถ้านางคลอดบุตรเป็นหญิงนางจะเป็นมลทินอย่างเดียวกับเมื่อมีประจำเดือนไปสองสัปดาห์และนางจะต้องคอยอยู่หกสิบหกวันเพื่อชำระโลหิตของนางและเมื่อวันชำระของนางครบแล้วไม่ว่าเป็นกำหนดของบุตรชายหรือบุตรหญิงให้นางไปหาปุโรหิตที่ประตูเต็นท์นัดพบนำลูกแกะอายุหนึ่งปีตัวหนึ่งไปเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และนกพิราบตัวหนึ่ง หรือนกเขาตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปให้ปุโรหิตนำถวายแด่พระยาเวห์และลบมลทินให้นางแล้วนางจะสะอาดในเรื่องโลหิตตกของนางนี่เป็นกฎการคลอดบุตรไม่ว่าเป็นชายหรือหญิงและถ้านางไม่สามารถถวายลูกแกะตัวหนึ่งได้ก็ให้นางนำนกเขาสองตัวหรือนกพิราบสองตัว ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และให้ปุโรหิตลบมลทินให้นางแล้วนางจะสะอาด